ครับ ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะฮะ ลงแบบอย่างนี้คือเบรกเฟดได้เลยเพราะว่ารถเยอะมาก และลงแบบคลานเลย ตอนยอนดูฟังเสียง engine brake ดิ <laughs> ไม่รู้เบรกกินเบรกคันไหนมาแล้วนะฮะแต่เรายังไม่ได้เหยียบเบรกนะ โอ้ รู้แล้ว
พี่โคพี่โค
เรียบร้อย
ได้ค่ะ
อันนี้ก็พี่โคโลล่า
เรียบร้อยฮีทไปหนึ่งนะฮะ ขนาดยังไม่ถึงยอดนะครับ
กำลังเริ่มเองเนี่ย
กำลังเริ่มเอง
ยังข้างปลาสุกอยู่เลย
มันต้องส่งครับต้องไปให้ถึงทอก จะบอกว่าขึ้นด้านนี้ว่าหมูก็ไม่หมูนะฮะ สังเกตต้นสนเถอะความสูงเท่าไหร่ เทคนิคการ ขับตามรถที่ ไม่ชำนาญทางตามที่บอกหลายทีนะครับมีจังหวะแซงได้ให้แซงหนีแซงไม่ได้ให้พักหรือถ้าจำเป็นไม่มีที่พักแบบเนี้ยอยู่บนยอดดอยเดี๋ยวจะมีคนเก่งแจ้งไว้เตือนอีกว่าขับเก่งแล้วไปจี้เขาทำไมก็จะให้ดูเนี่ยฮะจะให้หลบไปไหนก็มาเจอเขากลางดอยก็ต้องไปด้วยกันนะครับ
ไม่พลาด
ใช่ถ้าไม่จี้ก็จะให้ไปตรงไหนล่ะครับมันก็ไปอย่างเงี้ยเราเทคนิคก็คือจะต้องบอกกันคือใช้ engine brake นะครับประมาณนี้ใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรก เป็นระยะไปแล้วก็ประคองตัวเองให้รอดเพราะว่าคันหน้าเบรกแหลกก็คือต้องอย่างนั้นแหละฮะดมกลิ่นเบรกไป
อันนี้ลงดอยช้างด้านห้วยซ่านเนาะ
เนี่ย ใช่ดอยช้างด้านห้วยสร้าง12กิโลครับก็ลงต่อเนื่องเกิน8กิโล
มันก็จะมีบ้านตีนดอยกับบ้านห้วยไคร้
ครับ ใช
มี 3ทางเนาะ
่ 3ทาง
อ้อสี่ถ้ามาจากแม่มอนมีออฟโรดอีกทางแม่มอนพันปีครับ
ใช่ ครับเดี๋ยวจะมีคนถามหมอเป้ไปไหนแล้วครับก็หมอเป้ออกแทบทุกคลิปแล้วทำไม หมอเป้อยู่ไหนครับช่วยดูคลิปหน่อยนะครับ
อยู่หลัง
เริ่มกลิ่นเหม็นมาแล้วครับเพราะว่าคันหน้าสุดน่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นซิตี้ไหมเบรกทุกช็อต
ซิตี้
นะครับก็อันตรายหน่อย คือถ้ารู้ไม่ไหวนะครับอาการเบรกเฟดคือส่งกลิ่นก็คือเตือนเฉยๆนะ
ซิตี้
แล้ว step ที่2เกิน warning ที่เบรกเตือนแล้วคือเบรกจะ ยุบลงเรื่อยๆแต่รถจะเริ่มไม่ค่อยอยู่อันนี้เริ่มอันตรายแล้วนะครับแล้วขณะเดียวกันอันที่3คือเบรกแล้วไม่อยู่ต้อง อันนั้นคือเรียบร้อยแล้วนะครับเอาง่ายๆคือถ้ามีกลิ่นเตือนแล้วเบรกจากที่เคยอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะที่อยู่ประจำมันไม่อยู่เนี่ย อันนั้นคือไปแล้วนะครับต้องจอดพัก นะจอดพักแล้วทำยังไงต่อ เมื่อมันเย็นแล้วก็ไปต่อได้ครับ ประมาณนั้นนะถ้า PPMS ก็มีก็ช่วยได้นะเพราะว่าเขาเตือนอุณหภูมิล้อได้นะ70องศานี่ก็ควรจะ ระมัดระวังแล้ว
หมายความว่าจานเบรกที่ร้อนจัดมันระบายความร้อนออกมา
ใช่ จนถึง
แผ่ออกมาที่ยางอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ นู่นนะครับจะเห็นดอย
จริงๆมันใกล้แค่นี้เอง
ใช่ก็แค่อยู่คนละฟากฝั่งฝัน ก็อย่าดูวิวจนเพลินนะฮะนี่นะครับมันเจอพอดีเจอรถจังหวะไม่ดีเจอรถเก๋งนำ แล้วก็
แล้วสิบอกทำไมต้องมีสีคันอื่น
อ้าวก็
<laughs> ก็มันจริง
มันคือเหตุการณ์จริงนะแล้วก็ต้องบอกว่าการเที่ยวทางแบบนี้ในช่วงเทศกาลเนี่ยมันต้องพึ่งความชำนาญค่อนข้างมากนะไม่ใช่ว่าจ่อเข้าโค้งคานแบบนี้มันก็เป็นภาระเพื่อนร่วมทางแล้วก็พากันอันตรายหมดนะครับ
ถูกเปลืองเบรกมากๆเลย
เปลืองเบรกสุดๆนะครับดูนะฮะนำอยู่คันเดียวแล้วคลานเลยนะ
อืม
เพราะคันต่อไปถ้าเขาไม่ชำนาญเขาก็ไม่กล้าแซงนะครับยกเว้นว่าชำนาญจังหวะได้เขาหนีก็ว่ากันไปนะฮะ ก็ต้องไล่ตามกันไปเป็นขบวนรถไฟ
เหตุกันเป็นขบวน
ใช่ใช่
นะ
จังหวะไม่ควรเบรกก็ต้องใช้เบรกนะเลยพักได้พักน้อย ฟังเสียงคลางของ engine brake นะ
เออฟังเอานะถ้าคุณไม่ใช้ engine brake เสร็จ
เรียบร้อย มันจะลงต่อเนื่องประมาณ 7-8 โลนะครับนี่คือเฟสก็ เจ็บได้ กลิ่นเริ่มมาแล้วนะฮะคันนั้นหน้า
กินไม่โซฟาแล้ว
ฉุน เปิดกระจกนะครับอย่างนี้ไม่งั้นท่านจะฉุนอ้วกได้ นะครับกลิ่นข้างหน้าคันหน้าไม่โสภาละ
ไม่ผ่อนเลยอ่ะ
ช่วงลงจากหมู่บ้านเนี่ยนะครับ จะแบบ จะพีคมากนะจะไม่มีจังหวะ ให้พักเลยถ้าคุณไม่ใช้ engine brake หรือไม่หลบไม่อะไรถ้ารู้ว่าเป็นภาระเนี่ยจอดพักจอดหลบไปเลยครับ จะปลอดภัย safe ไว้ก่อนจริงๆน่าจะรู้แล้วนะว่ากลิ่นออก ไม่เป็นไรครับ
สายบัวหิมะสด
เว้นระยะ ห่างทางสังคม รถเยอะดูทางพอดีตัวพอดีตัวเนี่ย
ซีซั่นได้ทุกแห่งจริง
ใช่ มันเป็นเรื่องที่ควรเตือนควรบอกอะนะ
น่ากลิ่นหอมกำลังดีละ
ไม่ใช่ว่าเชื่อง ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องแบบ อวดรู้อวดอะไรเอาเป็นแชร์ประสบการณ์แบ่งปันอะ แบบนี้คืออันตรายถ้ารู้ว่าเราเป็นคนนำและตามหลังเป็น10-20 คันจนแถวยาวดูข้างหลังนะครับยาวไปขนาดนี้นี่คือควรจะจอดพักเพราะท่านเป็นภาระสังคมนะและขณะเดียวกันตัวเองก็กดดันด้วย
กลิ่นโชยแล
กลิ่นโชยขนาด้นี้แล้วนะครับถ้าโชยขนาดนี้คือจังหวะ
ว
ที่คุณเบรกลงระยะหนึ่งเนี่ยเคยอยู่ตอนนี้คือต้องลึกลงไปอีกหนึ่งส่วนนะเนาะ
แป้นจมเขาว่าแป้นจมคือเคยสมมุติว่าเคยเหยียบ5เซนสมมุติแล้วเบรกอยู่ต้องเริ่มเป็น10
เจ้าจม ใช่ครับ
15แล้วก็ยังไม่อยู่คือแป้นเริ่มจม
ใช่ครับ จม
คือเหยียบแป้นเหมือนเดิมด้วยระยะเดิมแต่รถไม่อยู่คือรถเบรกไม่อยู่อ่ะ
จะ ใช่ครับ
ก็ขอเรียกสั้นๆว่าแป้นจม
ประมาณ เป็นจม
นั่นก็เป็นสัญญาณเตือนแล้ว
ใช่ครับ โอ้ยไม่จำเป็นต้อง ใช้เขาเรียกว่ามันช้าเกินไปครับ แล้วว่ามันเป็นภาระเบรกเกินไป ฝากบอกทุกท่านนะครับ ถ้ารู้สึกไม่ไหวไม่อะไรแล้วก็กลิ่นมันเบรกมาขนาดนี้คุณจะรู้ตัวแล้วนะฮะ บางครั้งอันอาจจะไม่ได้โชคดีเสมอไปเนาะ เพราะโดยเฉพาะ CVT โดยปกติเนี่ย engine ท่านน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าเป็นผ้าเบรกมาตรฐาน standard นี่มันก็สำหรับทางมาตรฐานนะไม่ใช่ทางแบบนี้ นะ อันตรายมากๆ มันยังไม่สุดนะ มันยังลง peak อีกนะครับ บอกเลยว่า ลงต่อเนื่องได้เกิน 8 กิโล ถ้ายังจะใช้เบรกตลอดนี่เหนื่อย ดูคันพี่โคนะครับ ใช้ engine แล้วก็เบรกจนหยุดแล้วก็ปล่อย
ผมดูว่าไอ้ดีแม็กป้ายแดงนี่ก็ไม่ค่อย
นะครับ แล้วรถขึ้นมาก็ กำลังแรงบิดไม่พอหรือส่งไม่ถึงก็ heat เป็นแถวนะฮะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เบรก
ไร้สาระมาก
โอ้ไม่ไหวละ
พี่โคเบื่อเต็มทีแล้ว
ตุยตุยมาแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้โหกลิ่นนัว ก็เรียกกลิ่นนัว
กลิ่นมันกรุ่นมากเลยเออ
กลิ่นนัวมากเลยครับ
กรุ่นแบบกลุ่นไอรักของแท้แบบ
อุ่นไอรัก
แบบ
คันนี้มันก็เบรกบ่อยนะนกคงรำคาญอ่ะ
เบรกบ่อยจนนั่นนกแกไม่ไหวละ จะถึงห้วยซ่านแล้วจ้ะ ครับ ครับ ยังเบรกเขาตบไฟเลี้ยวให้เราแซงละ เบรกเฟสกันครับ หรือไม่ก็ช้อปปิ้ง <laughs> ตาย เอาไปไป
เพิง
เพิงกันเป็นแถวครับ เอาเนาะพาทุกท่านมาถึงฝายน้ำล้นบ้านห้วยซ่านนะฮะ
ฮะ
ก็ฟังดูเป็น ประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์นะครับ เรียนรู้ดีกว่าจะต้องมาเสี่ยงภัยเอง
ฮะ
นะฮะห้วยซ่านฮะ ควันก็จะท่วมหน่อยนะฮะโอ้ยคนก็ข้ามถนน บางคนก็จะมาเบรกเฟกันแถวนี้นะครับ โอเค น่าจะได้ไอเดียไม่อยากจะถ่ายให้ เห็นสภาพเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่ฮะ บรรยากาศ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย